สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาตามหาน้องเงือกแดงกันนะครับคุกกี้ครีมสันโคโลนะครับ เจ็ดหมื่นคิตตันนะครับ เดี๋ยวจะมาสุ่มให้หมดเลยนะครับ เปิดมาก็สวยนะครับ ได้เป็นน้องน้ำนมมานะครับ มาต่อครับ รอบนี้เกลือนะครับ ได้ epic มาสามตัวนะครับ ได้ลูกอมมิ้นมาสองนะครับ แล้วก็บาซูก้ามาหนึ่งนะครับ ได้เศษลูกอมมิ้นมานะครับ อ่ะรอบนี้ก็เกลือนะครับ ได้เศษมาสามเศษนะครับ รอบนี้ได้เศษเงือกแดงมาสองเศษนะครับ โอ้โห นางฟ้ามาติดๆเลย อ่ะ เกลือนะครับรอบนี้ เนื่องด้วยเจ้าตัวครีมสันคอโลนะครับ ในตู้สุ่มพิเศษนะฮะอัตราสุ่มจะน้อยนะครับ เลยไม่ค่อยหวังเท่าไหร่นะครับ ได้น้องมิ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ อ่ะ ได้น้องมิ้นมาอีกแล้วนะครับ แล้วอีกสามหมื่นนะครับ ได้เศษดราก้อนมานะครับ อ่า อันนี้ได้ทับทิมกับนักขี่มังกรนะ โห เกลือจัด อ่ะ ได้นางฟ้าทะเลมานะครับ แนะนำนะครับ อีเวนต์นี้นะครับ ให้ save เพชรไว้ดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็เอามาเปิด rate ได้ดูนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะ แล้วอีกสามครั้งนะครับ ลูกอมมิ้นน่าจะได้ห้าดาวแล้วนะครับ ดูทรง อ่ะ โอเคครับ ครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้ายก็เกลือนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ็ดหมื่น คิตตันนะ ส่วนอัตราของน้องนะครับ ในตู้สุ่มพิเศษนะครับ น้อยมากนะครับ อัตราประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ